มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าลัคกี้หมาจรหมดสติ โชคดีคนในชุมชนและทีมกู้ภัยวัดเจดีย์หลวงช่วยทัน สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องราวสุดประทับใจ เกิดขึ้นที่เมืองเชียงใหม่ เมื่อลัคกี้สุนัขจรจัดเพศผู้วัยประมาณ แปดถึงเก้า ปี ที่ชาวบ้านในชุมชนรักใคร่และก็ดูแลมาอย่างยาวนานนะคะ เกิดอาการหมดสติเฉียบพลัน แต่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีจากชาวบ้านแล้วก็ทีมกู้ภัย สัตว์จิตอาสา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพระครูออสวัดเจดีย์หลวง ทำให้มันรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น ชาวบ้านพบเห็นเจ้าลัคกี้ล้มหมดสติโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังคงเดินเล่นอย่างร่าเริงนะคะ เมื่อทีมอาสากู้ภัยจิตอาสาเดินทางไปถึง พบว่าเจ้าลัคกี้ไม่มีชีพจรแล้ว จึงได้ทำการปั๊มหัวใจฉุกเฉิน กระทั่งสุนัขเริ่มมีสติกลับมา แล้วส่งเสียงร้องเบาๆ ซึ่งบ่งบอกถึงความเจ็บปวด จากนั้นทีมอาสาทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทันทีนะคะ ด้วยการใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตามตัวแล้วก็ใบหู เพื่อช่วยลดอุณหภูมิของร่างกาย ก่อนจะเร่งนำตัวส่งยังโรงพยาบาลสัตว์อย่างเร่งด่วนค่ะ สัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลตรวจพบว่าเจ้าลัคกี้อยู่ในภาวะที่ช็อกอย่างรุนแรง จากหลายสาเหตุประกอบทั้งความชรา การสะสมของสารพิษจากอาหารที่ไม่เหมาะสม เช่นอาหารรสเค็มจัด รวมถึงผลกระทบจากการถูกเห็บหมัดกัดกินเลือดอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งส่งผลให้ค่าเกล็ดเลือดต่ำ ตับและไตผิดปกติรุนแรง นอกจากนี้ยังตรวจพบภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หมดสติค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวของความเมตตา แต่ยังแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความร่วมมือระหว่างคนในชุมชนแล้วก็เครือข่ายกู้ภัยสัตว์ที่เข้มแข็งนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพระครูออสวัดเจดีย์หลวงที่มอบกำลังใจให้กับทีมอาสาเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมการสร้างระบบดูแลสัตว์จรจัดอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ หลังจากรักษาเบื้องต้นเจ้าลัคกี้ยังคงอยู่ในความดูแลของทีมสัตวแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ และเตรียมเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูระยะยาว ซึ่งจะรวมถึงการควบคุมอาหาร การดูแลเรื่องพยาธิภายนอก แล้วก็การเฝ้าติดตามค่าเลือดอย่างสม่ำเสมอค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ